สุดยอดมากนะฮะ คิดว่าจะมาไม่ทันซะแล้วนะฮะ แต่ว่ามั่นใจว่าโอ้โหเสียงแฟนคลับขนาดนี้ มาแบบไวไม่มีหลงแน่นอนนะครับเพราะนี่ก็คือแฟนๆนะฮะของนี่เลยนะครับโซ่ไบรท์เนสแล้วก็ไอซ์นะครับและที่เพิ่งจบไปนะคือมิวสิกวิดีโอจากเนสครับเพลงแห่งหัวใจ
นะ
แต่ตอนนี้ดีกว่านะฮะแฟนคลับ เดี๋ยวขอครั้งเดียวแล้วเสียงดังๆเลยนะ ให้กับเหล่าบรรดา AF ของพวกคุณด้วยครับ เฮ้ย
มากันแน่นเลยทีเดียว
ไม่คือปกติเนี่ย จะสัมภาษณ์แต่แบบ AF รุ่นแรกๆนะตอนนี้เขาเด็กแล้วอยากกลับเลยอ่ะ
เออ ใหม่ละ เดี๋ยวจะเห็นถึงแบบว่าริ้วรอยนั่งเทียบกันเลยอย่างงี้เปล่า
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะก็ต้องแบบมี
อ่ะทั้งสี่คน
เด็กใหม่ๆบ้างนะอ่ะเดี๋ยวให้แต่ละคนแนะนำตัวทักทายกันก่อนเลยดีกว่าครับ
ค่ะ แนะนำตัวเลย
สวัสดีครับผมโซ่
อ่ะโซ่เลยครับ
F9 ครับ
สวัสดีค่ะ ไอซ์ค่ะ
สวัสดีค่ะเนนิสาชนจากทูแฟนเชียค่ะ
สวัสดีครับไบรท์ครับ True Fantasia ครับผม
โอ้ยเดี๋ยวกรี๊ดแตกนะ เออ นะว่าแต่ละคนเขาก็แฟนคลับเยอะล้นหลามจริงๆนะ
ใช่แน่นจ้า
ฟังจากเสียงแล้วแบบไม่มีใครแพ้ใคร
ถ้าเราแนะนำตัวบ้างอ่ะเป็นไงอ่ะ
อ่ะลองนะ
ไม่เอา
อาจจะแบบ
โอ้ย
<laughs>
เอางี้
อ่ะถามทั้งสี่คนดีกว่าว่าออกจากบ้าน AF มาแล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
ค่ะก็ดีค่ะ ก็คือออกจากบ้านแล้วพวกเราก็โตขึ้นค่ะ
ค่ะ
มีอะไรให้รับผิดชอบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องแบบว่า
อืม
พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ โซ่ล่ะคะ
ครับก็ดีครับก็ ออกมาจากบ้านก็มีคนมาคอยตามเราเป็นห่วงเราก็ดีใจครับ
มีแฟนคลับนี
แล้วก็ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปครับก็เมื่อก่อนแบบ
่ ค่ะ
ก็เดินไปไหนไม่มีคนรู้จักเดี๋ยวนี้ก็พอมีคนรู้จักบ้างครับผม
อืม อืม
เอ้ยโซ่ถามนิดนึงดิแล้วงงมาแบบตอนเราเข้าไปก็แบบพอออกมาปุ๊บโอ้โหเจอเลยแบบเป็น
คนล้นหลาม
ก็ไม่คิดว่าจะมีเพราะว่าผมก็ไม่เคยดูเองนะครับแบบพอออกมาก็จะมีคนตามเงี้ยไม่เคยแบบไม่เคยมีใครมาตามเราเนาะ
ค่ะ
แล้วรู้สึกดีไหมหรือหวาดระแวง
ก็ดีครับที่มีคนคอยเป็นห่วงครับ
ค่ะเนส
ค่ะของเนสก็รู้สึกดีค่ะ เพราะว่าเราอยู่ในบ้านก็ประมาณ3 เดือนครึ่ง เราไม่ได้รู้จัก
อืม
เอ้ยเราไม่ได้รู้ว่าภายนอกเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไง
คือเราอยู่แต่ในกลุ่มของเราค่ะ 12 คน แล้วพอได้ออกมาก็มาต้องมาเจอโลกที่แท้จริงชีวิตจริง เราต้องปรับเปลี่ยนทุกอย่างเลยค่ะจะเป็นการใช้ชีวิตอยู่แล้วก็การทำงานเนี่ยค่ะแล้วก็
ค่ะ
เวลาส่วนตัวก็จะหายไปบ้างเงี้ยแต่เราก็เข้าใจค่ะ เพราะว่าเราเข้ามาในตรงนี้แล้วอะค่ะใช่แล้วแต่ว่าก็สนุกค่ะได้มาเจอเพื่อนๆเราได้มาเจอครอบครัวใหม่ด้วยกันค่ะ
อืม นี่ค่ะ
ไบรท์ครับผม
อ่ะ
ไปนะครับก็ ก็
อืม
<laughs> หลังออกมาจากบ้านนะครับ ก็รู้สึกว่าก็ต้อง เสียความเป็นส่วนตัวไปนิดนึงครับ ก็คือจะทำอะไรเนี่ยก็ต้องคิดหน้าคิดหลังเล็กน้อย แล้วก็
อืม
เช่นอะไรเช่นอะไรมีมั้ย
อย่างเช่น
คิดหน้าคิดหลังเนี่ย
เออคิดหน้าคิดหลัง
ก็เหมือน การใช้ชีวิตการอยู่กับผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้ เราจะมาแบบ
อ๋อ
ก็ต้องมีความเคารพอะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะ
อ่า
อืม
โอ้ตรงแถวนี้ตอบได้หมดเลยอ่ะเออนะฮะอ่ะงั้นถามดีกว่ามีเรื่องอะไรในบ้านแบบที่ประทับใจกันบ้างเป็นพิเศษไหมมีแบบวีรกรรมอะไรไหมอ่ะถามแบบ
ค่ะ
เออ
รวมๆเลยฮะที่แบบเด่นๆก็ได้
ในบ้านเหรอ
ว่าวีรกรรมเหรอ
มันไม่ถึงกับวีรกรรมหรอกมั้ง
มันเป็นพวกความ
อืม
ความ
ทรงจำดีๆมากกว่า
ใช่ค่ะแบบว่าอยู่กับเพื่อนๆ
ประทับใจอะไรกันบ้าง
คุณครู หลายๆอย่างของกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อประทับใจของกิน
อ๋อเข้าใจของ
เน้นเน้นของกิน
เออ
ทุกรุ่นจะตอบอย่างนี้ชอบของกิน
โอ้ยแล้วของกินเราดูอยู่ขนาดแค่เราดูอยู่ทีวีนะเรายังรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขามาเติมตลอดมันไม่มีวันหมด้อ่ะ
อยากกินด้วยอ่ะ โอ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เอออยากเป็นบ้านในฝันมาก
ใช่แต่บ้านตัวบ้านเองก็เป็นบ้านในฝันจริงๆอะทุกอย่างสวยอะค่ะ
ใช่ ค่ะ
อ่าฮะอ่ะจบ
แล้วแบบ อ่ะ
จากของกินไหมแล้วต่อไหมต่อไหม
เอามาค่ะ
เนสค่ะ
ก็คือแบบว่าทุกอย่างเนี่ยคืออย่างที่เราฝันไว้จริงๆคือเราได้เข้ามาเรียนรู้ต่างๆค่ะว่าจะเป็นการร้องเพลงการเต้นการแสดงแบบที่เราใฝ่ฝันกันไว้แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้เข้าบ้านเอฟค่ะได้อยู่แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆค่ะ
อ่า
อืม
ค่ะ
นะฮะถามถึงนี่ดีกว่าผลงานบ้างนะเพราะว่าพอออกจากบ้านปั๊บเนี่ยก็ต้องมีแบบผลงานนะฮะ
ใช่มีเพลงของแต่ละคนด้วย
มีเพลงของตัวเองด้วยทุกคนเลยทีเดียวเหมือนแบบที่คิดไว้ไหมอยากรู้
ค่ะ อย่าง ใช่ อ่ะอย่างที่จบไปของเมื่อกี้เพลงแห่งหัวใจของเนส
ค่ะก็
เป็นยังไงบ้างได้มีผลงานของตัวเองแล้ว
เพลงนี้ก็รู้สึกดีใจค่ะเพราะว่าความใฝ่ฝันคือการมีเพลงเป็นของตัวเองใช่ค่ะแล้วพอได้เพลงออกมาเนี่ยเป็นแนวเพลงที่เนทถนัดในระดับหนึ่งค่ะแต่ว่าก็เป็นสิ่งใหม่ที่เข้ามาให้เนทเรียนรู้เหมือนกันค่ะเป็นแนวเพลง
อืม
ballad pop ค่ะก็รู้สึกดีใจซึ่งมันตรงกับ character ตรงที่ว่าพี่ๆทีมงานทุกคนตอนที่ แนะนำเพลงนี้ให้รู้จักใช่ไหมคะตอนที่ได้ฟังกันเนี่ยก็บอกว่าเสียงเนทเนี่ยมันเหมาะกับการร้องเพลงแนวนี้ค่ะ
ค่ะ
ใช่ก็เลยพอร้องมาก็โอเครู้สึกดีค่ะเพราะว่าเนื้อหาทุกอย่างเนี่ยเขาก็เอามอบมาบอกว่าให้เนทเนี่ยให้กับแฟนคลับทุกคนแล้วก็ให้ทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้เนทค่ะ
อืม แน
ใช่ค่ะ
่ค่ะอ่ะไอซ์
ค่ะของไอซ์หลอมละลายค่ะเป็นเพลงสนุกสนุกหนึ่งเพลงในอัลบั้มค่ะก็เป็นเพลงเร็วที่แบบว่ามีท่าเต้นด้วย
นี่ได้ dance ด้วย
ไอซ์ก็จะหนักไปทางซ้อมเต้นเยอะค่ะสำหรับเพลงนี้แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัวเพลงเอง
ค่ะ
ก็แต่ดูเซ็กซี่นะ
ด้วย เหรอคะ
อืม
เออ
เหรอครับ
อะไรคือเหรอ
จริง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 ๆเออเห็น
เซ็กซี่แบบ
MV แล้วแบบเซ็กซี่อ่ะ
กำลังพยายามอยู่ <laughs> ก็แบบว่าด้วยเสื้อผ้าค่ะแล้วก็ท่าเต้นหลายๆอย่างองค์ประกอบของตัวเพลงด้วยที่แบบด้วยดนตรีแล้วก็เนื้อหามันจะออกไปในแนวเซ็กซี่นิดๆค่ะใช่
กำลังพยายาม
อ๋อ อะไรเลย
ข้างนอกกรี๊ดใหญ่เลย
ข้างนอกไม่รู้อะไรแต่อยู่ดีๆเอ๊ะ
กล้อง กล้องแพนไปพอดีนี่ไงอ่ะเอาส่งเสียงกันอีกรอบได้ไหมอ่ะ
เออ นั่นแปลว่าสตูเราเก็บเสียงดีแล้วนะเก็บเสียงยังรอดครับอ่ะหนุ่มๆบ้างผลงานของหนุ่มๆฮะ
ค่ะ อ่ะโซ่
ครับก็เพลงเธอน่าเลิฟน่ารักครับซิงเกิลแรกครับ ก็พี่ๆเขาก็ทำมาให้เข้ากับตัวผมครับ มันเป็นเพลงแบบสไตล์จังหวะโยกๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเพลงเนื้อหาที่น่ารักสดใสครับผม
อืม ชอบสำเนียงน้องโซ่พูดมากเลย
ไปอยู่ด้วยกันเลยไหมฮะ
เนาะ ยอมหรือเปล่ายอมหรือเปล่า
เงียบโอ้นี่เงียบอ่ะ อ่ะไบรท์ครับ
ครับผมไปนะครับก็ชื่อเพลงว่าอย่าเพิ่ง Say No ครับผม ก็เป็นเพลงเร็วครับ ถ้าถามว่าตรงไหมก็ถือว่าตรงเลยครับเพราะว่า
ทำไมฮะ
ไบร์ทเป็นเดิมทีเนี่ยไบร์ทคือไบร์ทชอบเพลงที่สนุกสนุกครับ
อือหือ
แล้วเหมือนว่าพวกคุณครูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดูในบ้านครับว่าอาจจะเหมาะกับไบร์ทอะไรอย่างงี้ก็เลยทำเพลงนี้ขึ้นมาแล้วมันเป็นแนวแบบอินดี้ป๊อปอะไรอย่างงี้ก็ตรงกับสไตล์ของไบร์ทด้วย
เออ
ก็เหมือนว่า มันก็ยิ่งคูณเข้าไปอะครับ เหมือนว่าเราเอาความสามารถที่เรามีอยู่แล้วไปใส่ในเพลงนี้ก็ทำให้
ที่แบบมันเหมาะกับเรา
ใช่ก็ทำให้เหมือนว่าเพลงนี้ก็ดีขึ้น
อ่า
ก็รู้สึกชอบครับกับเพลงนี้ครับผม
ค่ะ อ่า
นะแฟนคลับชอบไหมฮะ
อ๋อ
ชอบแบบนี้นะฮะแต่เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยต้องไปเบรกกันก่อนแต่ว่า
พักกันสักครู่หนึ่ง
สี่คนตรงนี้ยังอยู่นะครับแฟนคลับอยู่ไหมฮะ
ใช่แล้ว อยู่
โอเคครับเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ
เรากลับมาเจอกันครับ